สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับเราก็กลับมาอยู่กับเกม Minecraft นะครับก็ ที่จริงก็เกมนี้นะครับก็เป็นการแคสครั้งแรกของผมนะครับในเกม Minecraft ซึ่ง ที่จริง Minecraft เนี่ยผมไม่เคยเล่นมาก่อนเลยอันนี้ผมยอมรับตามตรงเลยนะว่าผมไม่เคยเล่นนะครับแล้วก็ เล่นไม่เป็นด้วยซึ่ง ที่ผมได้เล่นเกมนี้เนี่ยเพราะเนื่องจาก มีเพื่อนผมเนี่ยที่ก็คือเพื่อนใหม่ด้วยคือเขาแนะนำให้ผมเล่นนะครับผมเขาก็เลยชวนให้ผมเล่นอันนี้ผมเล่นในโทรศัพท์มือถือนะครับไม่ได้เล่นในคอมนะครับ สำหรับโหมดที่ผมเล่นเนี่ยจะเป็นโหมดสร้างบ้านนะครับซึ่งสำหรับโหมดชีวิตรอดเนี่ยอันนี้ผมไม่ได้เล่นอันนี้ ผมจะเล่นโหมดในโหมดสร้างบ้านก่อนสำหรับ ตรงไหนเนี่ยที่ ผมเนี่ยเล่นอ่อนหรืออะไรยังไงเนี่ยผมว่าไม่ควรว่าดีกว่านะครับเพราะว่า ผมเคยไปดูคนเล่น Minecraft นะครับบางคนเนี่ย ไปอันนี้ขอ อนุญาต คำหยาบนิดนึงมีคนไปว่าเขาว่ากากนะครับ ที่จริงเนี่ย ผมขอพูดตรงนี้เลยแล้วกันว่าผมว่า คุณเนี่ยไม่สมควรไปว่าเขานะครับเพราะว่าบางทีเขาเนี่ย หัดเล่นหรือ ยังไงเนี่ยผมว่าคุณเนี่ยไม่ควรที่จะไปว่าเขานะครับก็ แนะนำอย่าไปว่าเขาดีกว่านะครับเพราะว่าเขาเพิ่งหัดเล่นนะครับ ก็ไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะครับ นี่ก็เป็น บ้านผมนะครับที่สร้างไว้ส่วน บางส่วนเนี่ยเพื่อนช่วยสร้างก็คือเหมือนกับว่าออนกับเพื่อนนะครับก็คือบางส่วนเนี่ยเพื่อนช่วยสร้างไว้ให้ผมนะครับ นี่เลยนะครับเป็นบ้านผมนะครับเดี๋ยว ขึ้นไปดูกันนะครับ รู้สึกว่าจะลอยตัวได้นะครับ นี่นะครับ FOLK นะครับชื่อเล่นโฟกนะครับ ก็เป็นชื่อเล่นของผมเองนะครับ ก็โหมดนี้เนี่ยจะเป็นโหมดอมตะนะครับ นี่อันนี้เป็นทางลัดขึ้นไปชั้น3นะครับ นี่คล้ายๆเป็นตึกออฟฟิศเลยตรงนี้เป็นโต๊ะทำงานตรงนี้เป็นโต๊ะนั่งนะครับอันนี้เป็นโซฟานี่โต๊ะนอนนะครับ นี่อันนี้ก็เป็นบันไดนะครับเดี๋ยวขึ้นไปดูด่านฟ้ากันนะครับ นี่ก็เป็นด่านฟ้านะครับ ส่วนบันไดที่ขึ้นไปอีกเนี่ยเป็น ส่วนบันไดที่ขึ้นไปอีกเนี่ยก็จะเป็นนี่เลยนะครับ เป็นป้ายชื่อผมนะครับ ที่จริงเนี่ยผมตั้งเป้าไว้ว่าผมจะสร้างตึกสูงกว่านี้อีกแต่เนื่องจาก ก็คือผมขอสร้างแค่นี้ก่อนพอดีมีน้องคนนึงเนี่ย มาแนะนำผมว่าพี่อย่าสร้างสูงนะครับ เพราะว่าอะไรเนี่ยแหละครับผมก็ลืมไปแล้วนะครับพอดีมีน้องคนนึงเขาบอกมานะครับ ใน Facebook ผมนะครับ เดี๋ยวเราลงไป ดูเรื่องของ ผมว่าขี้เกียจลงผมว่าลงตรงนี้เลยดีกว่าครับ นี่นะครับ ที่จริงตรงนี้ผมเคยเลี้ยงหมูไว้แต่ผมเอาออกก่อนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแปลงผักนะครับ ที่ผมปลูกไว้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น บ่อน้ำนะเอาไว้ ว่ายน้ำเล่น ตรงนี้ก็หน้าบ้านก็จะเป็นน้ำตก อันนี้เพื่อนผมสร้างไว้ให้นะครับ พอดีมีน้องคนนึงเนี่ยเขาชมด้วยนะครับว่าพี่สวยจังเลยนะครับ นี่ขนาดผมเล่นครั้งแรกเนี่ยก็มีคนชมว่าสวยนะครับ ที่จริงผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องใต้ดิน การปิดท้ายแล้วกันครับ นี่อันนี้ก็เป็นห้องนอนใต้ดินนะครับ มีไฟประดับด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นห้องที่2ซึ่งผมไม่ได้วางโซฟาอะไรเลยนะครับ เอาเป็นว่าก็ อันนี้ก็เป็นเซิร์ฟนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมก็จะมา สร้างอะไรให้ดูกันสักนิดนึง อันนี้เป็นการเยี่ยมชมบ้านผมก็แล้วกันนะครับ ก็สำหรับ Minecraft ก็ขอจบไปเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ แบบสั้นๆแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ